จะมารีวิวของเล่นนะ วันนี้จะเป็น
โอเคเราเข้ามาในเฟซบุ๊ก
สเตโกซอรัสตัวเล็กๆประมาณนี้
เราก็ทำการติดตั้งส่วนขยายลงครับ
กว่า เป็ดอีกนะ เป็ดก็ตัวเล็กกว่านะ เอ้ย
ขวาสุดครับแล้วนี่
คือสัตว์กินพืชนะ
คำว่าส่วนเสริมนะฮะ
สัตว์กินพืช
เสริมนะฮะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า นะ
หน้าต่าง
มีแม่มันด้วย
แต่ละ คนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
แม่ สีก็แตกต่างกันนะ สัตว์กินพืชน่ะ
บางคนอาจจะมี แถบบาร์ตรงนี้
ดูเลย
ก็ลอง ดูว่าส่วนเสริมแล้วมีแถบบาร์ตรงนี้หรือเปล่า
นี่คือเป็นทานอสนะทานอสแบบ
หรือว่าถ้าเกิดไม่มีก็ตรงนี้ได้เลย ทำแบบนี้ดู
เป็นทานอสหรือคิงคอง ทานอสที่แบบ
โอเคครับ
เป็นศัตรูที่ต่อสู้กับแอดเวนเจอร์นะ
พอคลิกส่วนเสริม ปุ๊บเนี่ย คลิกตรงนี้
ที่คือเป็นศัตรูนะเป็นวายร้ายของแอดเวนเจอร์นะ
เสริมนะครับ เราก็ทำการ
มาจากหนัง
ตั้งส่วนขยายดูนะครับส่วนขยายแบล็อก
นะขยับแขนได้
ให้มาที่มุมขวาสุดนะครับตรงนี้
อันต่อไปกัน
อ่าจะมีคำว่าส่วนเสริมนะฮะ
เออไรเดอร์คาเมนหรือเปล่า นี่คือไรเดอร์คาเมนนะเป็นโมเดลแบบ
หน้าต่าง แต่ละ ไม่เหมือนกันนะครับ
ชุดที่มีแบบ
บางคนอาจจะมี
ขยับแขนได้นะ แต่แขนหลวมนะ
แถบบาร์ ก็ลอง ดูว่า
นอหักอ่ะ
มีแถบบาร์ตรงนี้หรือเปล่า
ซูมเข้าไป
หรือว่าถ้าเกิดไม่มีก็ตรงนี้ได้เลย
นอหักอ่ะซ่อมไม่ได้แล้ว
ทำแบบนี้ดู
เรามาดูต่อไปกัน
ที่
นี่ก็คือแรปเตอร์นะแรปเตอร์ที่แบบตัวใหญ่นะ
พอส่วนเสริม คลิกตรงนี้
คือสัตว์กินเนื้อนะ
ที่ส่วนเสริมนะครับ
ที่สายพันธุ์ที่มัน
แต่ละ
สูญพันธุ์ไปแล้วจนกลายเป็นโครงกระดูกฟอสซิลไป
บางคนอาจจะมี
แต่ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์
แถบบาร์ตรงนี้
ตัวยางอยู่ได้เหมือนเดิม
คลิกดูว่าเรามีแถบบาร์มีแถบบาร์ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดไม่มีก็ตรงนี้ได้เลย
อ่า ตัวสีชมพูอยู่นี่นะคาโนทอรัส
ทำแบบนี้ หน้าไหนที่
นะ ตัวนี้ก็คือกอซิลล่า
พอคลิกส่วนเสริมเสร็จปุ๊บเนี่ยมี
ยุคโชวะ ขยับแขนได้นะอุ้ย
แล้วก็มาที่ส่วนเสริมนะครับปึ๊บ
อ่าฮะ
ปึ๊บ
ขาก็แขนก็ขยับได้ ส่วนหัวก็ขยับไม่ได้
มาที่มุมขวาสุดตรงนี้ครับตรงนี้
อุ๊ย อ่า มันจะมีที่อยู่ตรงหลัง แล้วมันจะอ้าปากนี้เออ
ดาวน์โหลด
เนี่ย
ทีโอ
อ่าฮะ
เอ็ม พี โฟร์นะฮะ
งั้น มาดูตัวโกซ่ากัน
สะดวกไหนเหมือนกันก็
ตัวอ้าจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบ
เอ็ม นะครับ
ตัว แบบ
ดาวน์โหลด YouTube
ประมาณนี้นะลองซูมนะ
นะ ฮะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดที่แว่นขยายตรงนี้
ขยับขาได้นะ ขยับขาได้
เราเริ่มแค่จากโปรแกรมหน้าตา
แล้วขยับแขนได้สองข้างนะ
ยูทูบนะฮะ
หางก็ได้นะ
เจอมาแล้ว
แล้วขยับหัวไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนกอซิลล่าตัวนู้นนี่
ตั้ง กดเลยครับ
เหมือนกันนะ อ่ะ ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ